เมื่อไหว้พระจากวัดไตรมิตรเสร็จแล้ว ออกมารับพลังชีวิต รับพรจากฟ้าดินที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา หรือเรียกกันทั่วไปว่า ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน และเป็นสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์ บริเวณซุ้มประตูมีสิงโตหยกขาวสองตัว เป็นเพศผู้และเพศเมีย ซึ่งรัฐบาลจีนมอบให้เป็นของขวัญ และเป็นมงคลแก่ชาวไทย จุดที่ชาวจีนเชื่อกันว่า เป็นจุดรับพลังชีวิต รับพรมาจากฟ้าดิน ลานพื้นที่เหยียบอยู่ตรงนั้น สังเกตให้ดีจะเห็นอักษรจีนตี้หมายถึงดินหรือแผ่นดิน วิธีการสักการะคือ ให้ยกมือไหว้ทั้งสี่ทิศ และนึกถึงคุณงามความดีที่จะกระทำ ถือเป็นการรับพลังงานอันยิ่งใหญ่ เมื่อข้ามถนนไปก็จะเจอกับมูลนิธิเทียนฟ้า ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นับเป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทย โดยเกิดจากพ่อค้าชาวจีน หก คนที่มาตั้งรกรากในประเทศไทย ได้ร่วมกันอุทิศเงินจำนวนหนึ่ง และชวนพ่อค้าชาวจีนประชาชนทั่วไปร่วมกันสมทบทุน เพื่อจัดซื้อที่ดินจำนวนสองไร่กว่าๆ เพื่อก่อตั้งที่นี่ขึ้น เป็นสถานที่สงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้ โดยปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลมูลนิธิเทียนฟ้า ให้การรักษาผู้ป่วยด้วยการแพทย์สมัยใหม่ และการแพทย์แผนจีน บริเวณด้านหน้าเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม เป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานจีนแต้จิ๋ว เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในย่านเยาวราช ภายในศาลเจ้าก็จะประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ปางประทานพร ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศจีนตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง องค์เจ้าแม่กวนอิมทำด้วยไม้จันหอมแกะสลัก รูปแบบศิลปะราชวงศ์ถัง แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ซ่ง เมื่อประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีมาแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่นิยมมาขอพรเจ้าแม่กวนอิมให้ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ให้ปราศจากโรคภัยต่างๆ และขอพรให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
ลองหมายให้เราเลย นั่งไม่ได้